กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิปทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเว็บของ 88KQJ นะครับ 88KQJ นะครับเดี๋ยวนี้เราไป ดูสล็อตนะครับผมจะมาแนะนำสล็อตนะฮะ ในค่ายของ Joker นะครับ Joker นะฮะ Joker JO นะครับ Joker นะครับ ในเว็บนี้ก็จะมีหลากหลายค่ายให้บริการนะครับนอกจากสล็อตแล้วยังมีกีฬาคาสิโนการ์ดเกมยิงปลานะครับนะมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมากมายหลากหลายนะครับให้ท่านได้เลือกใช้บริการนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อฟรีเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Chilli Hunter นะครับ Chilli Hunter นะครับนักล่าพริกนะฮะ นักล่าพริกนะครับแต่มันไม่ได้แปลอย่างนี้หรอกมันน่าจะแปลอย่างอื่นนะ Chilli Hunter นี่เป็นแบบ นักล่าความเผ็ดนักล่าเผ็ดร้อนอะไรอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูครับกับ Chilli Hunter ครับอยู่ในค่ายของโจ๊กเกอร์นะครับ อยู่ในเว็บของพี่ของ 88KQJ นะครับนะเว็บดีๆอย่างนี้นะครับมีพร้อมโปรโมชั่นมากมายหลากหลายนะครับก็ถ้าใครสนใจสมัครนะ add ไปที่ @88KQJ นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะอย่าลืมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเราเข้ามาที่หน้าเกมเรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็จะมีปกติเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู info ก่อนว่าตัวไหนจ่ายแพงกันบ้างนะครับหมวกนะครับนะผู้ชายนี่คือ Y นะครับ Y มันจ่ายแพงอยู่แล้วนะฮะนะ Y ใช้แทนได้ทุกสัญลักษณ์เลยนะครับ เรามาเป็นหมวกเป็นกีตาร์นะครับก็แพงอยู่นะครับกระบองเพชรก็แพงนะฮะตามด้วยสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อฟรีเกมกันเลยทีเดียวนะครับฟรีเกมนะครับมีทั้งหมด2รูปแบบนะครับรูปแบบก็คือ Fast Play นะครับอยู่ทางขวามือ Fast Play นะครับก็คือ มันจะหมุนโดยที่เราจะไม่เห็นตารางนะครับมันจะหมุนโดยที่เราไม่เห็นตารางนะครับหมุนไปเรื่อยๆ100 ครั้งนะครับ อัตราการจ่ายก็อัตราการเสียเงินนะครับก็ตามที่เราตั้งค่า bet ไว้ได้เลยนะฮะแล้วเราก็คูณด้วยจำนวนที่เราหมุนนะครับนะ เดี๋ยวผมลองดูให้เดี๋ยวผมลองให้ดูสัก10 ครั้งแล้วกันนะครับลองให้ดูสัก10 ครั้งนะครับกับ bet 15 บาทนะครับ ปกติต้องใช้เงินทั้งหมด150 บาทนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูว่า150 บาทของเราจะได้สักกี่บาทนะครับเป็นการหมุนโดยที่ไม่เห็นตารางนะครับก็คือมันจะเห็นเฉพาะตัวเลขเลยครับถ้าเราได้เงินนะครับเลขก็จะพุ่งขึ้นด้านล่างนะครับนะจะเป็นเหรียญตกลงมานะครับสวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับนี่นะครับดูนะครับนะอันนี้เราหมุนไป7 ครั้งแล้วนะครับแป๊บเดียวเองนี่เห็นไหมครับนะกดปุ๊บหมุนไปปั๊บนะครับนะกดปุ๊บหมุนปั๊บเลยนะครับนี่หมุนไป7 ครั้งแล้วนะครับ นะครับครบ10 ครั้งเรียบร้อยนะครับครบ10 ครั้งเรียบร้อยนะครับเราใช้เงินทั้งหมด150 บาทเห็นไหมฮะมันจะสรุปให้นะครับแต่เราได้มาทั้งหมด96 บาทสรุปก็คือขาดทุนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูการซื้อฟรีเกมกันบ้างนะครับก่อนที่จะซื้อขออนุญาตหมุน ทดลองดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สรุปคือ โอเคครับมาดูครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อ free game ในราคา ประมาณ 1,075 บาทนะครับกับ bet 25 บาทนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ bet 25 บาทนะครับนะซื้อในราคา 1,075 บาทนะครับการซื้อ free game นะครับ free game นะครับสามารถ เข้าได้โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับก็คือหมุนเอาให้ได้ถุงเงินมา3ถุงอย่างนี้นะครับนะก็ได้เข้า free game ไปเลยนะครับ free game เกมนี้นะครับ จะแบ่งออกมาเป็น4ช่องนะครับนะให้เราสุ่มเลือกพริกสุ่มได้พริกนะครับสุ่มให้ได้พริก9เม็ดนะครับ9เม็ดเริ่มต้นนะครับจะได้เปิดช่องที่3นะครับนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ Y นะครับในแถวที่5นะครับ แล้วเรามาแล้วครับพริกมาครบ9เม็ดเลยครับได้เปิดช่องที่3เรียบร้อยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดู Y ครับในช่องที่5ครับ14เม็ดนะครับเพื่อเปิดช่องที่4นะครับ แล้ว Y จะมา2แถวนะครับก็คือแถวที่4และแถวที่5ของทุกช่องเลยนะครับนะค่อนข้างสุดยอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ14เม็ดจะได้หรือเปล่าครับ สวยครับอย่างนี้ฮะ ได้มา545บาทแล้วครับ แล้วพริกยังไม่มาเพิ่มเลยครับนะ อ้อขาดอีก5เม็ดเองครับ แล้วมาแค่นี้เราก็หายเงียบเลยครับตอนนี้ได้มา790แล้วครับ พริกไปไหนหมดครับ มาแล้วครับ2เม็ด3เม็ดครับ ขาดอีก2เม็ดครับ อีก2เม็ดเท่านั้น มาไหมไม่มาครับยังไม่มา เฮ้ย เอาหน่อยเพื่อนไม่มาอีกโอ้โห2เม็ดเองครับ ไม่ได้ครับโอ้โห ได้มาแค่985บาทรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับโอ้โหแล้วมา2เม็ด โอ้โหมาช้าไปนิดนึงครับ เราจบมาที่985บาทนะครับเราซื้อพี่เกมไปทั้งหมด 1,075 บาทแล้วก็ขาดทุนนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะอะไรนะครับไม่ได้เยอะอะไรนะฮะอ่ะ เรามาดูกันต่อครับซื้อในราคาเดิมครับ 1,075 บาทนะครับเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มก็ได้นะครับเบ็ดเพิ่มไปเลยนะครับ เป็น 2,150 บาทนะครับนะมาดูรอบนี้ครับ กดไปเลยครับ ดูครับเหมือนเดิมนะครับแบ่งออกมาเป็น4ช่องเหมือนเดิมนะครับกับเกมนี้เลยครับมา Chilli Hunter นะครับแล้วพลิกไปไหนครับไม่มีออกเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะฮะ อ๋อหอ ปึ๊บโอ้โหไม่มีเลยครับ2รอบแล้วครับไม่มีพลิกมาเลยครับ โอ้โห3แล้วครับไม่มีสักเม็ดเดียวเลยครับ แย่แล้วครับโอ้โหใช้ตั้ง9เม็ดนะครับในการเปิดช่องที่3นะครับแล้วดู ไม่มีมาเลยครับโอ้โหมาแล้วครับเม็ดหนึ่งครับเปิดหัวแล้วครับ โอ้โหขาดอีก8เลยครับ มาเลยครับ8เม็ดทีเดียว มาเลย มาเลย มาไหมมาไหมโอ้โหมาแค่3ครับก็ยังดีครับที่มาฮะ โอ้โหตอนนี้มาที่4เม็ดแล้วครับขาดอีก5เม็ดครับมาเลยครับ5เม็ดรอบเดียวจบไปเพื่อนโอ้โหไม่มีอะไรมาเลย ไม่มาสักเม็ดเลยครับเงียบกริบ เฮ้ยโอ้ยมา2ครับ ขาดอีก3เม็ดครับ มาไหมไม่มาครับ3เม็ดเลยครับเพิ่งได้มา600กว่าบาทเองครับโอ้โหแล้วดีครับรอบนี้ครับเกสสปินไปครับ ได้มา 1,740 ครับ สวยอยู่ครับ รอบสุดท้ายครับถึงจะมีแค่2ช่องเราก็พอทำได้อยู่ครับนะ ได้มา 1,800 บาทถ้วนนะครับขาดทุนไปประมาณ300บาทนะครับนะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ เรายังพอไปต่อได้อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ เรายังพอไปต่อได้อีกสักหนึ่งรอบนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับรอบนี้ครับใส่เป็น ราคาเดิมนะครับ ครับไปที่ราคาเดิมเท่าเดิมนะครับ 2,150 บาทดูซิว่า รอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปครับกดไปครับ แบ่งเป็น4ช่องเหมือนเดิมนะครับแต่มันจะเปิดให้เราใช้ก่อน2ช่องนะครับมาแล้วครับ1เม็ด เปิดมาก่อนครับ1เม็ดครับ มาต่อครับทาโก้โอ้โหมาอีก1เม็ดครับก็ยังดีฮะ เป็น2เม็ดครับ ยังไงครับรอบที่3ครับมาอีกสัก3เม็ดไหม ไม่มาเลยครับเงียบกริบ โอ้โหไม่มีมาเลยครับ มาแค่2เม็ดแล้วก็หายเลยครับพลิกโอ้โห เราเพิ่งได้มาแค่350นะครับ เฮ้ยโอ้โหพลิกไปไหนหมดครับ โอ้โห ยับเยินแน่นอนครับอย่างนี้ครับไม่มีออกมาเลยครับ โอ้โห เริ่มอาการออกครับเริ่มอาการออกครับจังหวะนี้ครับ KK โอ้โหดูดิ แล้วออกมาอย่างนี้ครับ แล้วดูครับได้มาแค่500อยู่เลยครับ เหลืออีก2รอบครับได้มา570ครับ บอกเลยว่ารอบนี้ค่อนข้างยับนะครับมา600ถ้วนครับรอบสุดท้ายครับโอ้โหพลิกมาอย่างนี้ไม่ทันแล้วครับมา6เม็ดเลยนะฮะ โอ้โหมาแค่600บาทถ้วนนะครับ ไม่เป็นไรครับเรายังไปต่อกันได้อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ เรายังไปต่อกันได้อีกสักหนึ่งรอบนะครับกดไปเลยครับ power แล้วไปเลยครับ อย่าไปกลัวอย่าไปหยองครับ มาดูจังหวะนี้จะเป็นยังไงฮะมาดูกันสักอีกหนึ่งรอบนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ 88KQJ นะครับ 88KQJ มาก่อน1เม็ดอีกแล้วครับเป็นลางไม่ค่อยดีมาเม็ดเดียวอย่างนี้ เหมือนจะชวดครับ มาเม็ดหนึ่งอีกแล้ว2รอบมา2เม็ดอย่างนี้ครับอย่าบอกนะรอบต่อไปไม่ได้นี่ เศร้าเลยนะครับมาอีกไหมอู้มา3เลยครับรอบนี้ฮะมา4ครับ เป็น6เม็ดครับขาดอีก3เม็ด มา3เลยมารอบแรกแถวแรกมาเลยให้อภัยแล้วโอ้โหมา1ครับ เป็น7ครับขาดอีก2ครับ7ครับขาดอีก2ไม่มา ขาดอีก2เม็ดครับมาแล้วครับมา4เลยครับรอบนี้ฮะ ใช้ได้ครับ ขาดอีก3เม็ดเพื่อจะเปิดช่องที่4ครับ ขาดอีก3เม็ดเท่านั้นนะฮะมาดูครับ ปึ๊บสวยมาแล้วเม็ดหนึ่งมาแล้วเม็ดหนึ่ง ขาดอีก2เม็ดครับได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่2เม็ดเอง มาหน่อยมาแล้วครับมาครบแล้วครับได้เปิดช่องที่4แล้วครับ ช่องที่4มันจะมี Y 2ช่องไงมันก็เลยแบบว่าได้ลุ้นเยอะๆหน่อยนะครับ นะฮะมี Y ช่องที่4และช่องที่5ครับมาดูครับ สัญลักษณ์มาดีๆหน่อยมาไม่มาเลยโอ้โห มาดีๆหน่อย โอ้โหไม่ได้อีกแล้วเว้ย ปึ๊บ ไม่ได้อีกแล้วเว้ยรอบสุดท้ายครับ จัดหนักหน่อยเพื่อน โอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โห ค่อนข้างยับเยินครับจังหวะนี้ครับ ได้มาแค่310 บาทขนาดได้เปิดช่องที่4นะฮะโอ้โห โอ้โห อีกสักรอบแล้วกันนะครับคาใจว่ะอย่างนี้ มันไปไม่สุดแล้วมันคาใจครับมาดูครับรอบนี้จะเป็นยังไงครับ ขอหนักๆแล้วกันนะครับขอหนักๆหน่อยแล้วกัน พลิกไม้เยอะก่อนเลยพลิกไม้เยอะก่อนเลย ไม่มีสักเม็ด ไม่ออกสักเม็ดเป็นยังไงล่ะ โอ้ยอย่างนี้หัวร้อนเลยครับ โอ้โหมาเม็ดเดียวเหรอ โอ้โห อีกสักรอบหนึ่งโอ้โหมา2เม็ด มาไหม มาไหมโอ้โหไม่มาสักเม็ดครับ มา2เป็น5ครับขาดอีก4เลย มาหนึ่งครับโอ้โหมาสี่แล้วครับโอเค ได้เปิดช่องที่3แล้วครับได้เปิดช่องที่3แล้วครับ แต่ยังขาดอีกเยอะในการเปิดช่องที่4นะครับยังขาดอีก5เลยครับนะ เปิดช่องที่3ไปก่อน เงียบกริบ มาสี่แล้วอีกหนึ่งไม่มามาเพื่อนเอ้ย โอ้โห มาไหมมาไหมไม่มาครับ รอบสุดท้ายครับ ไปหวันเรียบร้อยเลยครับได้มา700เท่านั้นครับโอ้โห อ่ะ โอเคครับไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ 88KQJ นะครับ 88KQJ นะครับนะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ